มาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในวันนี้วันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม 2557 กันบ้างนะครับ เส้นเด็กไทยในช่วงท้ายตลาดแบบนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับลดลงแม้ว่าจะมีการ rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยก็ตามนะครับ ล่าสุดนะครับระดับดัชนีตอนนี้ปรับบวกขึ้นมาเล็กน้อยแต่ว่ายังคงเป็นสัญญาณการติดลบค่อนข้างแรงพอสมควร ลงมา 22.21 จุดครับระดับดัชนีอยู่ที่ 1,575.55 จุดนะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้ทะลุ 60,000 ล้านครับ 61,289 ล้านบาทขยับมาดูที่5อันดับหลักทรัพย์กันบ้างครับวันนี้5อันดับหลักทรัพย์กลุ่มสื่อสารยังคงเป็นกลุ่มที่นำขึ้นมานะครับ True วันนี้นำขึ้นมาแต่ว่าปรับลดราคาหน้ากระดานอยู่ที่ 12 บาท 50 สตางค์ครับ RS วันนี้ปรับลดลงแรงจากที่ช่วงเช้าระดับภาพรวมของดัชนีหรือราคานะครับขึ้นไปค่อนข้างแรงกว่า 20 กว่าบาทนะครับตอนนี้ราคาล่าสุดปรับลดลงมา 80 สตางค์ยืนหน้ากระดาน 16 บาท 60 สตางค์ครับ Advance บวกขึ้นมา 2 บาทราคาหน้ากระดาน 250 บาทครับศรีสวัสดิ์พาวเวอร์นะครับหรือสวัสดิ์ราคาหน้ากระดานล่าสุด 25 บาทบวกขึ้นมา 2 บาท 10 สตางค์และทางด้านของ KBank วันนี้ปรับลดลงมา 3 บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด 239 บาทครับ ไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมๆกันในช่วงนี้บรรยากาศตลาดหุ้นไทยปรับลดลงมาค่อนข้างแรงเร็วพอสมควรนะครับในวันนี้ในช่วงบรรยากาศท้ายตลาดแบบนี้วางกลยุทธ์การลงทุนในช่วงวันพรุ่งนี้อย่างไรได้บ้างจะเริ่มเห็นสัญญาณการกลับมา rebound ได้ไหมสำหรับตลาดหุ้นไทยเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งครับคุณสุกิจอุดมศิริกุลครับสวัสดีครับคุณสุกิจครับ
สวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
วันนี้ค่อนข้างน่ากังวลพอสมควรไหมครับบรรยากาศท้ายตลาดลงมาแรงพอสมควรเลยครับคุณสุกิจครับ
ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการลงที่ค่อนข้างจะแรง
ครับ
นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราดูปัจจัยที่เป็นเหตุผลในการลงจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรพิเศษมากมายนักนะครับ
ครับ ครับ
ผมจะให้น้ำหนักว่าคงจะเป็นเรื่องของ การทำกำไรเพราะว่าดัชนีก็เรียกว่าทดสอบ 1,600 อยู่หลายครั้งนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ทดสอบอีกวันหนึ่งแล้วก็ยังผ่านไปไม่ได้
ยังผ่านไม่ได้ครับ
แล้วก็ช่วงสั้นนี้หุ้นพลังงานก็ยังมีแรงกดดันอยู่วันนี้ถ้าเราดูตัวที่มี impact กับตลาดคงจะเป็นหุ้นพลังงาน
ครับ
ปตท.สผ.นะครับปตท. GC อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ชัดเจนว่าก็คงเป็นหุ้นใหญ่นะฮะเพราะ
ครับ
ภาพแบบนี้ก็คงจะเรียกได้ว่า เข้าใจได้นะครับว่าเป็นการปรับตัวลงมาจากเหตุผลระยะสั้นด้วยนะครับ
ครับ ครับถ้าไม่น่ากังวลแบบนี้แสดงว่าในระยะสั้นน่าจะเห็นแรงกลับ rebound ของตลาดหุ้นได้ใช่ไหมครับ
ผมยังเชื่อว่ายังมีโอกาสที่จะมีการ
ครับ
rebound ได้นะครับ
ครับ
โดยภาพรวมๆของพื้นฐานเนี่ยนะฮะเพียงแต่ว่า การ rebound เนี่ย จะไปได้ไกลแค่ไหนซึ่งผมก็ยังมองว่าระดับ
ครับ
1,600 จุดก็ยังเป็นแนวต้านสำคัญอยู่นะครับ
ฉะนั้นกรอบในช่วงระยะสั้นประเมินยังไงดีครับคุณสุกิจครับ
ถ้ามองระยะสั้นๆเนี่ยตลาดก็คงจะต้องกลับขึ้นมายืนให้ได้แถวๆประมาณสัก 1,590 ตรงนั้นก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นไปได้สำหรับการลงแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าตอนนี้จริงๆแล้วการกำหนดกลยุทธ์คงจะสำคัญกว่าในเชิงของการมอง sector นะครับหรือมองอุตสาหกรรมซึ่ง
ครับ
ผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างจะให้น้ำหนักกับเรื่องของ กลุ่มสื่อสารนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของ
ครับ
นโยบายรัฐบาลด้วยที่ ปีหน้าก็คงจะมีการเร่งนะฮะในเรื่องของกลุ่มสื่อสารเรื่องของ
ครับ
digital economy นะครับ ช่วงนี้กลุ่มสื่อสารก็ยังเป็นกลุ่มที่ยังดู มีโอกาสที่จะปรับตัว เพิ่มขึ้นหรือว่าปรับตัวลงน้อยกว่าตลาดได้นะครับ
ครับ ฉะนั้นถ้าดูจากเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆที่จะเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้น่าจะส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้บ้างไหมครับ
คงจะเป็นไปได้ครับคงจะเป็นไปได้นะครับแนวโน้มว่าคงจะมีโอกาสฟื้นตัวได้นะครับ
ครับ ครับแล้วถ้าดูปัจจัยต่างประเทศในช่วงนี้ยังพอสนับสนุนได้ไหมฮะหรือว่ายังคงไม่ค่อยจะเข้ามามีปัจจัยสักเท่าไหร่
ผมคิด ว่าปัจจัยต่างประเทศในตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางด้านกดดันมากกว่าเพราะว่า
ครับ
ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยถือว่าดีนะครับตัวเลขการจ้างงานดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในระหว่างที่เรารอมาตรการจากฝั่งของยุโรปเนี่ยซึ่งน่าจะเห็นปีหน้า
ครับ
นะฮะยุโรปเนี่ยอาจจะ เห็นการทำ QE เนี่ยก็อาจจะเป็น Q1 นะซึ่งตอนนี้ก็คงยังไม่มีอะไรมากนักเพราะช่วงสั้นเนี่ยตลาดก็น่าจะยังมีแรงกดดัน
ครับ
จากเรื่องความกังวลเกี่ยวกับดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะ ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่านะครับอันนี้ก็คงจะเป็นปัจจัยกดดันในช่วงนี้อยู่นะครับก็คือรวมๆแล้วเนี่ย
ก็
ผมอยากจะเรียนว่ารวมๆแล้วเนี่ย sentiment ตลาดเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ดีมาก
อืม
แต่ก็ไม่ได้แย่มากนักนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็คงจะเป็นภาพที่ดัชนีก็คงจะอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเป็นการ แกว่งตัวออกด้านข้างนะครับ
ครับหลังจากที่ลงมาในช่วงนี้น่าจะเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับส่วนนักลงทุนในมุมมองของทางสถาบันอันนี้น่ากังวลพอสมควรไหมครับ
จริงๆนักลงทุนสถาบันก็คือนักลงทุนก็คือการลงทุนโดย ใช้เงินจากนักลงทุนรายย่อยนี่แหละนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่อง
ครับ
trigger fund ที่เห็นว่าจะมีการที่เรียกว่าถึงเป้าแล้วก็ต้องมีการ
ครับ
ขายนะฮะอันนี้ก็เป็นปกติแล้วก็ LTF ก็คงจะมีโอกาสกลับเข้าไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ดูแล้วก็คงจะกลางๆก็คือมีเงินทั้งเข้าและออก
ครับ ครับ
ในเชิงนักสถาบันนะฮะซึ่งผมคิดว่า ไม่น่าจะเป็นภาพที่น่ากังวลอะไรมากมายนะครับ
ครับฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปถ้าไปดูภาพในกลุ่มสื่อสารที่ยังคงน่าสนใจในช่วงที่ระดับดัชนีมีการปรับตัวลดลงแบบนี้ยังคงแนะนำเป็นตัวไหนบ้างครับ
ผมคิดว่าอย่างวันนี้เราก็เห็น Advance อยู่อันดับที่3นะฮะ
ครับ
Intouch ก็ไล่ลงมาผมคิดว่าก็ยังอยู่ใน หุ้นที่ น่าสนใจนะครับ
ครับ
ในเชิงของ พื้นฐานเองเนี่ยราคาตรงนี้ก็ยังถือว่าไม่แพงนะครับ
ครับ
Advance กับ Intouch ก็ยังเป็น2ตัวที่น่าสนใจนะครับ
ในขณะที่ True ปรับลดลงมาอันนี้ True จะถูกมุมมองมีการเปลี่ยนไปด้วยไหมครับ
True เองก็คงจะอยู่ในกลุ่มของสื่อสารเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ว่า True ก็คงจะเริ่มมีความผันผวนเพราะราคาก็เรียกได้ว่าปีนี้ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากแล้วนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ราคาก็อาจจะมีโอกาสที่จะถูกทำกำไรบ้างนะครับ
ถือว่าเทียบแล้วเต็มมูลค่าหรือยังครับสำหรับ True ครับ
ยังไม่ถึงกับเต็มมูลค่าครับ
ครับ
แต่ว่าค่อนข้างจะ outperform ในปีนี้นะครับ
ครับแล้วถ้าข้ามมาดูในกลุ่มแบงค์ครับในช่วงที่ก่อนหน้านี้มีการเล่นในกลุ่มแบงค์กันพอสมควรแต่ว่าดูเหมือนรอบนี้จะหมดรอบแล้วไหมครับสำหรับกลุ่มแบงค์
ก็เรียนว่ากลุ่มแบงค์เนี่ย upside ของหุ้นเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเริ่มน้อยแล้วนะครับ
ครับ
ปีนี้หุ้นแบงค์ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ขึ้นมามากกว่าตลาดซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นบ่อย
ครับ
นะฮะถือว่าเม็ดเงินของ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เน้นที่หุ้นแบงค์เยอะในปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าแบงค์น่าจะเริ่มอิ่มตัวคือปรับขึ้นก็คงจะ
ครับ
เรียกว่าไม่มากแล้วล่ะนะครับ
ไม่มาก ครับ ก็ upside ค่อนข้างน้อยพอสมควรสำหรับในกลุ่มแบงค์ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณสุกิจครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาละครับมุมมองของคุณสุกิจในช่วงระยะสั้นในช่วงนี้การปรับตัวลดลงของระดับดัชนีแน่นอนว่าเป็นการปรับลดลงจากการทำกำไรหลังจากที่ขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนในช่วงประมาณ 1,600 จุดแล้วไม่ผ่านสักทีนะครับในช่วงของกรอบระยะสั้นในช่วงนี้คุณสุกิจยังคงมองว่าการลงมาค่อนข้างแรงแบบนี้นะครับอาจจะเห็นสัญญาณการกลับไป rebound ได้แล้วก็น่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านในช่วงระยะสั้นนี้ก่อนอาจจะได้เห็นสักประมาณ 1,590 จุดยังคงมีความเป็นไปได้นะครับแต่อีกหนึ่งมุมมองที่ยังคงมองไว้สำหรับการปรับระดับดัชนีลดลงมาแบบนี้นะครับในกลุ่มสื่อสารยังคงเป็นหุ้นกลุ่มที่ยังคงน่าสนใจในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะในตัวของ Advance แล้วก็ InTouch ที่ดูจากระดับราคานะครับที่วันนี้มีการซื้อขายเข้ามาสูงสุดฉะนั้น2ตัวนี้ยังคงน่าสนใจสำหรับการลงทุนนะครับส่วนถ้าดูในกลุ่มแบงก์ก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงแล้วก็เปลี่ยนกลุ่มไปแล้วที่สำคัญถ้าเทียบจากราคาทั้งปีคุณสุกิจบอกว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะมีการปรับตัวขึ้นได้ไม่มากนะครับ upside ค่อนข้างเหลือน้อยพอสมควรย้ายไปเรื่องของการลงทุนในกลุ่มสื่อสารน่าจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจมากกว่านั่นเองครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจาก2บริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงและก็บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองที่วันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับส่วนใครติดตามไม่ทันนะครับติดตามย้อนหลังได้ผ่าน YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และอย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจ Stop Loss ติดตามทุกเรื่องราวการลงทุนได้เช่นเดียวกันครับส่วนนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบัณฑิตประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ